คุณผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้านะครับ Kick and Share by SCG คลินิกที่เปิดมาสำหรับน้องๆเยาวชนในละแวก ม่วงน้อยจังหวัดสระบุรีนะครับก็ได้เริ่มต้นขึ้นนะฮะต้องบอกว่าครั้งนี้ได้กระแสตอบรับจากน้องๆที่เป็นลูกหลานของพนักงาน SCG แล้วก็เป็นชุมชนที่อยู่ใกล้เคียงกับเรือนรับรองม่วงน้อยเนี่ยฮะก็ให้ความสนใจประมาณ200กว่าคนได้เลยล่ะครับคุณผู้ชมน้องๆได้มีโอกาสมานั่งดูทีมชุดใหญ่ ที่มาฝึกซ้อมช่วงเวลา 7 นาฬิกาก็เลยทำให้คลินิกครั้งนี้มีความ special มีความพิเศษอยู่ตรงจุดนี้นะฮะน้องๆได้แรงบันดาลใจในการดูพี่ๆนักเตะขวัญใจของเขาซ้อมก่อนที่จะมาเปิดคลินิกละครับ
นะครับสื่อสารกันนะครับ เริ่มหามือก็เริ่ม
ซึ่งในการเปิดคลินิก Kick and Share by SCG ครั้งที่ 8 ครั้งนี้นะครับก็มีคุณประกาศสิทธิ์พึ่งรัศมีผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทปูนซีเมนต์ไทยท่าหลวงจำกัดมาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้นะครับส่วนทางฝั่งของ SCG ของเราเองก็มีพี่ยศโค้ชพลชมชื่นนะครับ ผู้อำนวยการ Academy แล้วก็เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ชของทีม SCG Muangthong United ชุดใหญ่นะฮะ แล้วก็พี่ๆจากทีม Academy เดินทางจากกรุงเทพมหานครมาเปิดคลินิกกันแบบ full option เลยล่ะครับ แหมก็ต้องบอกว่าน้องๆ โชคดีมากๆเลยนะครับที่ได้ฝึกกับพี่ๆที่มาจาก Academy ของ SCG Muangthong United นะฮะพวกพี่ๆเนี่ยสามารถปั้นน้องๆหลายต่อหลายคนคว้าแชมป์ในประเทศไทยมาแล้วก็หลายรุ่นด้วยกันนะครับและที่สำคัญ ได้ฝึกซ้อมใกล้ชิดกับพวกพี่ๆเขาก็มีโอกาสนะฮะที่จะเข้าตามีโอกาสที่จะได้ไปฝึกที่แคมป์ของ SCG ที่กรุงเทพมหานครครับ
จะเป็นสิ่งที่สุดยอดเลยนะครับ นั้น การจินตนาการแล้วก็
โอเคลองดูเตรียมตัวเริ่มเต้นไป 1 2 3 4 5ไอ้คนยกไม่ต้องนับนะคนยกไม่ต้องนับไอ้คนเตรียมบอลครับ ดูนิ้วด้วยดูมือเพื่อนด้วยอย่าก้มดูแต่บอล เริ่มยกมา ไม่ต้องนับไม่ต้องนับ
โอ้ การส่งบอลมีทั้ง มีสองส่วนนะครับเรื่องของการ คนส่งและคนรับนะครับ นะเพิ่มเสียงด้วยเพิ่มเสียงการสื่อสารเวลาที่จะส่งฟุตบอลปุ๊บ เห็นเพื่อนพร้อมแล้วเรียกบอลเลยเรียกบอล
ก็เป็นการที่ คืนให้กับสังคมนะครับโดยที่ เราก็สนับสนุน
จะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมเพื่อป้องกันการบาดเจ็บ
นะครับในหลาย ๆเรื่องนะครับ SCG รวมทั้งเรื่องของกีฬานะครับ
เตรียมความพร้อมในกล้ามเนื้อเตรีย
นี่ก็เป็นโอกาสที่ดีที่ทางทีม SCG เมืองทองได้มาเก็บตัวที่ม่วงน้อยของเรานะครับ
มความพร้อมในเรื่องของร่างกายให้พร้อมในการฝึกนะครับ
ก็เลยถือโอกาสที่จะให้เปิดโอกาสให้น้องๆนะครับในชุมชนรอบข้างได้มีโอกาส มาฝึกแล้วก็มาสัมผัสกับนักฟุตบอลนะครับ
มีจากที่ไหนบ้างนะครับ
ก็ชุมชนรอบๆข้างนะครับ ทั้งท่าหลวงนะครับ แก่งคอยนครหลวงนะครับ รวมทั้งมีน้องๆที่มาจากภายนอกที่สนใจนะครับ ทราบว่ามาจากลพบุรีนะครับผมครับ
รู้สึกว่าปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้จะได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีกว่า จะเห็นว่าน้องๆมีปริมาณที่มาร่วมรับการฝึกคลินิกเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็ปีนี้ เกินกว่า 200 คนนะครับ เยอะกว่าปีที่แล้วเยอะนะครับ เราถ่ายภาพที่สแตนเทียบกับปีที่แล้วนี่ ปีนี้ก็สแตนแน่นล้นเลยนะครับผมก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากครับ
กระแสของสโมสร SCG Muangthong United ในองค์กร SCG เป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าเราจะเห็นว่าน้องๆหลายๆคนเป็นลูกหลานพนักงานอยู่แล้วมี wristband มีเสื้อเมืองทอง SCG กันเต็มไปหมดเลยครับ
นะครับในส่วนของบอลเลสลี่นะครับ ความจำเป็นมากนะครับในเรื่องของการสัมผัส
ครับ ก็
สร้างความรู้สึก
จริงๆก็ถือว่าเป็น กิจกรรมหนึ่งนะครับที่เราเรียกว่า สร้าง ให้เกิดความรู้สึกร่วมกับพนักงานนะครับในพนักงานในองค์กรนอกจากเรื่องงานแล้วเราก็ยังมีคล้ายๆทีมฟุตบอล SCG เมืองทองเนี่ยเป็น ศูนย์รวมจิตใจอีกอย่างหนึ่งของพนักงานนะครับถ้า
ที่เท้าเราได้นะครับ
อยู่ตรงนี้เราก็จะเห็นนะครับพนักงานเองชุมชนเองนะครับใส่เสื้อ
โดยการใช้มือทั้งสองข้าง
SCG เมืองทองยูไนเต็ดเต็มไปหมดเลยครับ
สุดท้ายนี้นะครับ คาดหวังแค่ไหนนะครับกับน้องๆที่มาฝึกอบรมในวันนี้ครับ
1 ต่อ 1 นะครับ รีบบอลมาให้เร็วนะครับ
จริงๆก็คงเป็นแค่การจุดประกายนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนักนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าการจุดประกายก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับ แต่ คือจุดประกายให้รักนะครับในเรื่องของฟุตบอลนะครับ มีนักฟุตบอลระดับชั้นนำของเมืองไทยนะครับ มาสร้างแรงบันดาลใจนะครับ เพื่อที่ น้องๆจะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แต่ก็ แอบหวังลึกๆนะครับ อาจจะมีน้องๆบางส่วนนะครับ สามารถที่จะไปต่อได้ไกลนะครับ
น้องๆคนไหนที่พลาดหวังกับครั้งที่8นี่ก็ไม่ต้องห่วงนะฮะ โอกาสหน้าเมืองทองมาเก็บตัวที่นี่ นักเตะมาเก็บตัวที่นี่ก็อาจจะมีครั้งที่9ครั้งที่10ครั้งที่11ต่อไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
แน่นอนครับ คงมีทุกปีแน่นอนครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียกบอลหน่อยครับบอล
เหมือนเดิมเข้ามา แล้วจับกลับไปต่อแถวเหมือนเดิม โอเคเข้าใจเปล่า ดูตัวอย่างไปตัวอย่าง ช้าลูกช้าช้าช้า ช้า
ครับ ส่วนของฐานการยิงประตูนะครับ วางเท้าหลัก การที่จะเคลื่อนไป ยิงประตูด้วยจะเป็นหลังเท้าหรือข้างเท้าด้านในนะครับ ตามสถานการณ์ของสภาพสนามนิดนึงเมื่อคืนที่ฝนตก อาจจะติดน้ำหรือว่าติดทรายหรือว่าติด พื้นที่ตรงไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้
เป็น Kick and Share by SCG ครั้งที่ 8 แล้วนะครับ
ครับ
วันนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ยศ
ก็ต้องบอกว่าบรรยากาศนะครับ ชุ่มฉ่ำนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับฝนตกแล้วน้องๆเนี่ยให้ความสนใจมากปีนี้จะเป็นปีแรกที่ดูแล้วหลายๆปีที่ผ่านมาน้องๆเยอะมาก นะครับ200กว่าคน นะครับแล้วก็ทางผู้ปกครองเองก็ให้ความสนใจกับโครงการนี้ซึ่งเป็นโครงการที่ต้องบอกว่าเป็นประจำทุกปีทาง SCG เมืองทองได้มาเก็บตัวที่แคมป์ท่าม่วง นะครับท่าหลวงนะครับแล้วก็ มีโครงการดีๆมาให้น้องๆนะครับถือว่าเป็นงานประจำของเราไปแล้วนะครับ
ดูแล้วน้องๆหลายๆต่อหลายคนผ่านการฝึกที่สระบุรีมาสมาธิจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับดูตั้งอกตั้งใจทั้งที่สภาพอากาศก็ร้อนมากแต่น้องๆก็จะได้ประโยชน์ไปในตัวของตัวน้องๆเองใช่ไหมครับ
เมื่อปี2ปีที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าเหมือนจับปูใส่กระด้งนะครับผมลงไปสอนเองเนี่ยบอกมีความรู้สึกว่าพอสอนเสร็จเนี่ยมีความรู้สึกว่าเหนื่อยนะครับแต่มาปีนี้ใช้คำว่าสมาธิกับน้องแค่คำเดียวเนี่ยน้องมีสมาธิมากขึ้นแล้วก็เขาก็สามารถที่จะรับรู้แล้วก็ได้เรียนรู้เทคนิคได้เร็วนะครับการพัฒนาการก็จะทำได้เร็วนะครับแค่คำว่าสมาธิคำเดียวนะครับน้องๆเอาไปใช้งานได้ประโยชน์ได้เลยนะครับ
สิ่งที่น้องๆจะต้องกลับไปทำหลังจากฝึกการเข้าคลินิกครั้งนี้แล้วนะครับ
แน่นอนครับสมาธิที่ต้องมีต่อเนื่องนะครับก็เทคนิคต่างๆที่โค้ชแต่ละฐานทางโค้ชอะคาเดมี่เราเนี่ยได้เตรียมมาคือประมาณ5ฐานนะครับไม่ว่าการเรื่องของการเลี้ยงการรับส่งการยิงประตูนะครับผู้รักษาประตูสถานการณ์1ต่อ1บอล mastery หรือการ control บอลนะครับ นะครับในแต่ละฐานเนี่ยถ้าเกิดน้องๆเข้าใจนะครับเราฝึก สามารถที่จะจับเรื่องของหลักในการสอนก็เอาไปปฏิบัติเนี่ยผมคิดว่าน้องๆพัฒนาได้แน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่ดีถ้าเกิดน้องๆอยู่ในโรงเรียนหรือว่ามีโค้ชที่ประจำท้องถิ่น หรือโค้ชที่โรงเรียนเนี่ยการพัฒนาการก็จะเร็วขึ้น นะครับขอให้น้องๆมี <coughs> ความสุขแล้วก็จับในหลักในการสอนแล้วก็ไปปฏิบัติได้ผมคิดว่าทุกคนพัฒนาแน่นอนครับ
ยังไม่สายเกินไปสำหรับน้องๆที่จะขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพใช่ไหมครับรวมไปถึง อาจจะมีบางคนได้มีโอกาสเข้าไปพัฒนาในฝึกซ้อมที่ Academy ของ SCG เมืองทองยูไนเต็ด
แน่นอนครับสตาฟในแต่ละฐานก็พยายามที่จะมองดูว่า ช้างป่านะครับที่อยู่ใน SCG เนี่ยน่าจะมีเกิดขึ้นแล้วก็เป็นไปได้ว่าทุกคนมีความมุ่งมั่นอย่างน้อยๆคือตอนเช้าเนี่ยก็ได้เห็นวิธีการฝึกซ้อมของชุดใหญ่นะครับซึ่งซ้อมในตอนเช้าเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเนี่ยได้เห็นในภาพที่เกิดขึ้นแล้วก็อาจจะจินตนาการไปว่าเอ้ยถ้าเกิดตัวเราเองโตขึ้นไปเป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มันจะต่อยอดในชีวิตเขาได้ครับ
และการเดินทางของ Kick and Share by SCG ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่ 8 แล้วนะครับ ไม่น่าจะสิ้นสุดอยู่ที่ครั้งที่ 8 นะครับ น่าจะมีครั้งที่ 9 ที่ 10 ที่ 11 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะฮะ เพราะว่านี่คือโครงการดีๆ ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆเยาวชนในละแวกใกล้เคียงพื้นที่ที่เราจัดคลินิกในแต่ละครั้งนะครับ และก็ได้กระแสตอบรับค่อนข้างดีจากเหล่าผู้ปกครองนะฮะ มานั่งเฝ้าดูการฝึกซ้อม มานั่งเฝ้าดูการเปิดคลินิกในแต่ละครั้งนะครับ และครอบครัวแต่ละคนนะครับก็ให้กำลังใจ สโมสร SCG Muangthong United นะฮะมีบอกว่าปีนี้ไม่ได้แชมป์ปีหน้าก็ขอให้ได้แชมป์ยังไงพวกเขาก็จะเชียร์ทีมเมืองทองเนี่ยแหละครับแหม ก็ทำให้การเปิดคลินิกในช่วงเช้าที่ผ่านมาของวันที่ 13 กันยายนเนี่ยเต็มไปด้วยความอบอุ่นนะฮะก็หวังว่าน้องๆที่มาร่วมรับการฝึกคลินิกครั้งนี้นะฮะจะนำวิชาความรู้ของตัวเองไปต่อยอด แล้วก็พัฒนาตัวเองต่อไปในอนาคตนะครับ ไม่แน่นะครับ ในอนาคตวันข้างหน้าอาจจะได้เห็นน้องๆ ขึ้นมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเต็มตัว และพวกเราก็จะพูดได้อย่างเต็มปากนะครับว่า Click and Share by SCG เนี่ยเป็นบันไดก้าวหนึ่งให้น้องๆก้าวขึ้นมาประสบความสำเร็จในอนาคตครับ เป็นไงบ้างครับมาฝึกซ้อมกับคลินิก Kick and Share ครั้งที่ 8
ตอนนี้ที่ไปแล้วก็ฟุตบอลหญิงนะครับ
เออ เป็น อันนี้ SCG เป็นรายการที่ผมชอบครับ
เออ
ผมชอบมาฝึกผมมา2 ปีแล้วครับ
อ๋อจริงเหรอ
ครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่
13ครับ
ครับสูงเท่าไหร่เนี่ยทำไมสูงจังเลย
174ครับ
สูงนะครับเราเล่นตำแหน่งอะไรอะ
ประตูครับ
คีปเปอร์ใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับได้ประโยชน์อะไรไหมจากการฝึกคลินิก
เรื่องการเคลื่อนไหวอะไรพวกนี้ครับ
อืม
แล้วก็ทักษะ
ครับ
basic ต่างๆ
ครับผม นะฮะ หวังว่าอนาคตจะเล่นเป็นอาชีพจริงๆจังๆเลยใช่ไหม13ยังได้อยู่นะ
ครับ
แล้ววันนี้สนุกไหมครับการฝึกซ้อม
สนุกครับ
ครับเดี๋ยวจะได้เจอพี่ๆตอนกินข้าวด้วยแล้วเนาะ
ครับ
ครับชอบพี่ตาพิชิตศักดิ์ไหม
ชอบครับ
นะ
แต่ กวินไม่มาแล้ว
กวินไปเอเชียนเกมที่เกาหลีใต้
ครับ
นะครับไม่เป็นไรเดี๋ยวขอลายเซ็นพี่ตาลก่อนเนาะ
ครับ
ครับผมเดี๋ยวจะกลับไปฝึกต่อด้วยใช่ไหม
ครับ
โอเค thank you ครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงบ้างครับวันนี้มาฝึก Kick and Share ครั้งที่ 8 สนุกไหม
สนุกครับ
สนุกครับ
สนุกตรงไหน
ได้ฝึกบอลครับ
อือฮึ
ได้ฝึกทักษะต่างๆครับ
เหรอครับ ด่านไหนสนุกสุด
ยิงประตูครับ
เหมือนกันไหม
เหมือนกันครับ
อ่า
เหมือนกันครับ
ครับวันนี้ได้เจอพี่ๆนักเตะ SCG ยัง
เจอแล้วครับ
ชอบใคร
ดัสกรครับ
มาริโอครับ
มาริโอทำไมถึงชอบมาริโอ
เพราะเขาเป็นนักเตะต่างชาติที่เล่นดีครับ
ทำไมถึงชอบดัสกรครับ
เขาเล่นดีครับ
เขาเล่นดีนะฮะหวังว่าอนาคตข้างหน้าจะ เก่งเหมือนพี่เขา
ครับ
นะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่
15ครับ
15ยังได้อยู่นะฮะ
1 2 3 1 2 3มอง1 2 3 1 2 3